สวัสดีทุกคนนะคะพบกับช่อง น้าไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะไอด้าก็จะมาเล่น เอิมเป็นฟรีไฟเหมือนเดิมนะจ๊ะสี่สี่แต่ว่าคราวนี้เราจะมาย่อให้อีกทีนึงดูดูซินะคะว่าเขาอาจจะย่อให้เราไหมหรือถ้าเขาไม่ย่อให้เราจะยิงทิ้งเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครกันก่อนนะคะ ใช้คันลี่
Who wants to go for
แป๊บนึงนะคะเปลี่ยนผมอะไรดีนะผมนี้ได้อยู่แล้วแหละ โอเคเอาชุดนี้แหละ แรงเลยจ้ะ เดี๋ยวชวนใครมาเข้ามาดิ เอา ไปเลย <laughs> เข้าเกมเลยค่ะเดี๋ยวเราจะซื้อปืนไปก่อนนะคะเพื่อป้องกันตัว <laughs> ไปเลยแคนเลยจ้า แคนเลยแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้ยอย่ายิงเลขเดี๋ยวกระสุนหมดนะ ใช่ไหม จะไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะเดี๋ยวเราจะลองย่อคงกุ เพื่อนๆคิดว่ามันจะใจดีหรือว่าแบบว่าอะไรแบบนี้ จะยอมไหมเนี่ย เดี๋ยวเราอะ เราไม่กล้าวิ่งไปหาว่ะกลัวตาย นี่ไง ไม่ต้องละไม่ต้องละยิงเลยยิงเลย เออสวย สวยมากๆเลยเอ้ยไง ยิงยิงยิง เอ้านี่ไง อุ้ย เพื่อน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 ช่วยช่วยเราด้วย ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย โอ้ยชุบหน่อยดี โอ้ยแพ้อ่ะทุกคน แพ้เลยอะไรของมันแล้วเนี่ยขี้โกงปะเนี่ย โอ้ย ไม่ค่อยชอบปืนอะอะไรอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวเราลุยต่อไม่ยอมไม่ง่ายหรอกฉันอะ ว้ายไม่อย่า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  เอาทำไมนี่มันไม่ซื้อปืนอะ เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นหลังคากันดีกว่าทุกคน ไป เด้งดึงเด้งดึง น้องไม่ชอบคนที่จะบัมบัมบัม บัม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 ดำบัมบัมนั่นไงนั่นไง ก็โดนอยู่นะโดนอยู่ นั่น ว่าแล้ว อุ้ย อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง นี่เป็นไงเป็นไงแตกเลยสวยเลย ไง ฆ่าใครอ่ะเล่นกับใครไม่เล่นนะ เอาปืนไหนนี่ นี่ปืนมาใหม่ <laughs> ดูเสียง แล้วไม่ก็กลางใช้ปืนพกทิ้งไปก่อน เงินเหลือร้อยเอง เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองปาลงไปนะ มันเป็นน้ำแข็ง มันทำให้ เสียเลือดลงไปนะ นี่เห็นไหม ระวัง โอ้ยดีนะไม่เจ็บอะ ตอนแรกก็ก็คิดว่าจะเจ็บนะ อุ๊ย รัวมาก แต่ล้มได้ไงเนี่ย เฮ้ยชุบหน่อยดิเร็วๆมายิงมันอยู่เนี่ยขึ้นมาสองตัวแล้วเนี่ยโอ้ เออระวังไม่อยู่อย่ามัวแต่เก็บของ เออยิงยิงยิง ยิงยิง เออสวย กดไลค์ให้หน่อยละกัน อีกตัวหนึงอีกตัวอีกตัวชุบช่วยเพื่อนดีโอ้โห เฮ้ยไปช่วยข้างบนอย่ามัวแต่เก็บของมันก็เลยแพ้ไง จะทำได้ไหมเนี่ย อุ้ยยิงดิ อุ้ย ก็ลูกซองมันเป็นแบบนี้แฮะ มันได้แค่สองนั้นมันก็รีกระสุนช้า ปะโถ เอ็ม พี สี่ สูงมาเลย แพ้ไปสองรอบแล้วเนี่ยทุกคน โอ้ย เสียเลย ไอเนี่ยมันไม่ยิงมันไม่ยิงเนี่ยนี่นี่ โอ้ยไปเลยไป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  ไปเลย
Good job.
Go, go, go! Enemy spotted.
เฮ้ยมันทำอะไรวะ อุ้ย แตกไปดีเอ้ยเอ้ย อุ้ย อะไรวะเพื่อนสู้ๆนะยิงยิงมันเลยไม่ต้องชุบไปเออ ดีนะตัวนี้มันตายอ่ะ เออสวยสวยสวย ยิงยิงเออยิงยิงยิง ยิงยิงเอ้ย โคตรเก่งอ่ะ สุดยอดเลยเพื่อน ต่อไปไปเลยจ้า ฮ่าฮ่า เราฆ่าได้เท่าไหร่แล้วอุ้ยเราฆ่าได้สามล้มสาม ไปเลย มีทุกที เอ็ม บี ซี ซูบวกเลยจ้ะไม่ต้องแอบอ่ะ มันทำอะไรวะน่ะไอ้คนนั้นอ่ะ
Save money.
เก็บเงินไว้รอบหน้า
Enemy spotted.
เจอศัตรูเออ
Go, go, go! Watch your back.
เดี๋ยวมันก็ล้มทำไมไม่ปะมาเป็นทีมา เฮ้ยอย่าบวกก่อนดิวะอะไรวะแสบเนาะ ว่าตายตายตายเออ ช่วยช่วยช่วยหน่อยดิอุ้ย แพ้ ยอมตายเถอะเพื่อน ระวังนะ ยิง เออ เออเจ๋งเจ๋งระวังหลังนะเพื่อน นั่นไงบอกแล้วว่าระวังหลัง เหลือตั้งสามตัวโอ้โหฆ่าได้แค่ตัวเดียวเองอะไรของมันวะ ก็บอกให้ไปมันตีม
Sorry.
Sorry เออขอโทษไม่เป็นไร
Good job.
กูเชื่อทำดีเหรอ
Be patient.
นี่ไปเลย โอ้ ตอนนี้จะชนะไหมเออ อุ๊ย อุ๊ย โอสาฆ่าไปสองตัวโอ้อะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้ฮิวมึงดักหลังอ่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย